สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเป็นเดือนที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เราจะมาดูกันเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูบาอาจารย์และไพ่จะบอกอะไรบ้างในด้านความรัก การงานการเงินนะคะ ปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองนะคะ สามีภรรยาเลยค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกอะไรบ้างในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะในเดือนนี้เนาะ ไม่ว่าในอดีตก็ได้ที่หมอบอกหรือว่าคนรักคู่ครองนะคะ อาจจะจบหรือยุติความสัมพันธ์ไปแล้วก็ตาม อาจจะมีเขาเรียกอะไรอะการจากล้างลากันโดยที่แบบว่าจากกันแบบกระทันหันได้ไหมในไพ่ขึ้นมาหมอก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ หรือว่าเสียคนรักคนในครอบครัวไปแบบไม่มีวันหวนคืนมาก็ได้นะคะ เป็นงานสีดำเนาะ หมอก็แสดงความเสียใจไว้ด้วยนะคะ คุณอาจจะคิดอยากอยู่คนเดียวหมั่นปฏิบัติธรรมถือศีลนะคะ หรือแม้กระทั่งการมองหาที่จะหาลู่ทางในการดำเนินชีวิต ให้อยู่แบบว่า อยู่แบบสมาธิมากขึ้นหรือไม่ไม่เครียดกดดันยังนึกถึงคนรักยังมีความอาลัยอาวรณ์กับสิ่งเก่าๆเป็นงานโศกเศร้าเนาะในไพ่ขึ้นมาหมอก็แสดงความเสียใจไว้จริงๆค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในคนรักในด้านคู่ครองนะคะ หรือบางครั้ง อาจจะยุติจบความสัมพันธ์ไปโดยที่แบบว่าไม่มีการหวนกลับมาเหมือนที่หมอบอกไป คุณต้องกลับมา ดึงสติกลับมาและอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด เพราะบางครั้งในการเริ่มต้นใหม่ชีวิตเราไม่จำเป็นต้อง ต้องเหงาหรือโดดเดี่ยวเสมอไป เพราะยังมีญาติพี่น้องลูกนะคะหรือแม้กระทั่งเพื่อน ญาติสนิทมิตรสหายนะคะ ที่คอยให้กำลังใจอยู่ขอขอให้คุณมีกำลังใจสู้ต่อไป ขอให้ประสบพบผ่านไปได้ ขอให้มีความเข้มแข็งและแข็งแรงมากขึ้นนะคะ อ่ามาดูในด้านของคนที่โสด แต่โสดไม่สนิทนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้ไหมได้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมั่ง สำหรับคนที่โสดไม่สนิทช่วงนี้เหมือนว่า จะมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขตัวเองกลับมาดูแลบุคลิกภาพตัวเองมากขึ้นแต่งตัวเปลี่ยนสีผมใหม่สไตล์การแต่งตัวใหม่ หรือว่าให้รางวัลของขวัญตัวเองไม่ว่าจะเป็นรถ หรือว่าสิ่งของมีค่าไม่ว่าจะเป็นทองแก้วแหวนเงินทองนะคะ หรือว่าอยากอยากจะซื้ออะไรบางอย่างให้เป็นของขวัญในตัวเองก่อนปีใหม่ก็ได้เช่นกันมีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ หรือว่าคนรัก คนรักของเราที่จบความสัมพันธ์ไปอยากจะ return หรือกลับมา แต่คุณมองว่าเลือกอยู่กับคนเดียวหรือว่ามองไปสถานการณ์คือมองไปข้างหน้าในอนาคตการงาน จะมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าการใช้ชีวิตคู่กลับมารักตัวเอง หรือว่าสนใจตัวเองจะดีในไพ่ขึ้นมาว่าให้กำลังใจตัวเอง มองหางานใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน งานออนไลน์มีต้องมีการประชุมสัมมนาหรือเดินทางเดินสายบ่อยในช่วงนี้นะคะ ก็คือให้ตรวจเช็คตรวจสอบสภาพรถช่วงล่างเบรกคลัตช์นะคะ การถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องทุกอย่างดูเช็ครถให้ดีนิดนึงนะคะ ในสมรรถนะภาพในการเดินทาง ก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นการที่บอกกล่าวหมอบอกว่าคุณอาจจะเสียเงินเสียทองกับการซ่อมแซมรถได้เช่นกันนะที่หมอบอกไปค่ะ แต่มีการที่จะให้ของขวัญตัวเองเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่โสด ด้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนโสดไม่สนิทนะคะ ในช่วงนี้เนาะมาดูสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะ ว่าในอดีต ความรักคุณเป็นยังไง และปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ คนที่ยุติหรือจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นกลับมารักสวยรักงามดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น ลดหุ่นออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์จากคนที่น้ำหนักเยอะนะคะ อาจจะผอมลงภายใน สามถึงสี่ เดือนได้เลยในไพ่ขึ้นมาลักษณะ สวยขึ้นมีเสน่ห์นะคะ หรือว่า คนที่เคยทิ้งเราไปกลับมาเสียดายเราก็ตอนนี้นะคะ ที่หมอจะบอกว่าคุณกลับมารักตัวเองแล้วดูแลตัวเองดีมากพูดง่ายๆว่ามีคนมีทางเลือกมีคนเข้ามาเลือกคู่ชีวิตคุณคุณเลยรู้สึกว่ายังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครอยู่แบบสดๆสวยๆแล้วรวยหล่อๆรวยๆไปก่อนในไพ่ขึ้นมาลักษณะว่ากลับมารักตัวเองมากทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอหุ่นดีหุ่น firm ช่วงนี้ดูหล่อสวยมากค่ะเด่นมากเนาะคนเข้ามาขายขายขนมจีบเยอะมากนะคะมาดูในด้านการเงินเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะในเดือนนี้หรือช่วงนี้นะคะด้านการเงินนะคะ จากที่เคยติดขัดนะคะ หรือว่ามีความเครียดกดดันในภาวะหนี้สินนะคะหมอแนะนำให้หมั่นปฏิบัติธรรมนะคะกรวดน้ำลงดินทุกครั้งแล้วการชำระหนี้สงฆ์บ่อยๆปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะหรือว่าสัตว์สิ่งมีชีวิตนะคะจะดีกับคุณหรือมาการการทำบุญนำทานให้กับน้องหมาน้องแมวที่จรจัดบางครั้งบางกรณีดวงคุณอาจจะทำบุญคนกับคนไม่ขึ้นนะคะถ้าเกิดไปทำกับ วัดวารามสิ่งของน้องหมาน้องแมวเนี้ย ด้านการเงินที่มันติดค้างติดขัดจะได้ดีขึ้นคุณอาจจะได้รับเงินมาจากคนช่วยเหลือหรือคนที่เข้ามาอุปถัมภ์คุณได้ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือไม่ใช่แฟนก็ตามเนาะเป็นคนที่อยู่รอบข้างคุณคนสนิทชิดเชื้ออาจจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เราแล้วมีความรู้สึกสมหวังในเรื่องการเงินก็ได้นะคะร่วมมอบสิ่งของมีค่าให้เราก็ได้ค่ะ มาดูในด้านการงานกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงนี้เนาะ ในช่วงสิ้นปีจะเป็นอย่างไรบ้างในด้านการงานนะคะ อ๋อมองหมอมองว่าก้าวขั้นก้าวกระโดดในด้านการงานถ้าคนค้าขายสังหาริมทรัพย์นะคะหรือแม้การพูดประชาสัมพันธ์งานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการคิดไอเดียต่างๆการออกแบบ วิศวกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยวิศวกรทุกอย่างได้เลยค่ะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะพูดง่ายว่า ซื้อง่ายขายคล่องได้มาได้มาใช้ไปก็มีเหลือกินเหลือเก็บพูดง่ายๆนะคะ ในด้านของ การงานนี่ดีมากเลยค่ะ มีเงินเข้ารัวๆเนาะในเดือนนี้พูดง่ายว่าเงินเก็บก็เงินก้อนโตเหมือนกันนะคะ ลักษณะอยากจะมีความคิดอยากนิวเรตบ้านหรือซื้อบ้าน มองหาสังหาริมทรัพย์เพื่ออนาคตหรือว่าธุรกิจเพิ่มเติมได้ทำได้เลยค่ะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะ อาจจะมี หุ้นส่วนกิจการที่เพื่อนฝูงที่หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือในด้านเงินทองไปในทิศทางดีเหมือนกันที่หมอบอกไปนะคะ ประสบความสำเร็จด้านการงานการเงินเข้ามารัวๆเช่นกันนะคะ ในเดือนนี้เนาะอ่าขอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ มาดูในด้านสุขภาพเลยค่ะ ว่าด้านสุขภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกอะไรบ้างนะคะ ในด้านสุขภาพช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการปวดเมื่อยนะระบบลำไส้ค่ะลำไส้อักเสบได้ไหมได้ หรือว่าบางคนอาจจะมีไส้ติ่งเป็นนิ่วนะคะ ให้ไปตรวจเช็คหรืออาจจะมีการผ่าตัดในเดือนนี้ก็เป็นไปได้มีโอกาสสูงนะคะ หรือบางครั้งที่มันมีความเครียดวิตกกังวลกันไป นอนหลับไม่เพียงพอ หรือเป็นคนที่ชอบสะดุ้งตื่นกลางคืนนะคะ มันสวดมนต์ไหว้พระนิดนึง ชอบฝันร้ายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าหลับๆตื่นๆเนี่ยค่ะ ให้หาเพลงบำบัดนะคะ ในการเปิดเพลงกล่อมเกลาจิตใจ สติปัญญาเราจะได้ดีขึ้นด้วยเนาะที่หมอบอกไปค่ะ ในด้านสุขภาพก็เช่นกันที่หมอบอกให้ทานน้ำเยอะๆทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ จะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้ หมอนิ่มฝากกดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนของหมอนะคะ การดูดวงของหมอเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับเอาแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ใช่ไป อันไหนที่ไม่ดี เป็นพลังงานด้านลบก็ขอให้ทิ้งไว้ที่นี่ รับแต่พลังงานด้านบวกไปนะคะ ไปปรับปรุงประยุกต์ใช้แก้ไขในส่วนที่เราจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ อันไหนดีอันไหนใช่ก็เลือกสิ่งนั้นไปนะคะ ขอให้การดูดวงนี้เป็นการดูดวงของหมอที่ให้เป็นไกด์ไลน์กับทุกท่านแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่มุ่งหวังไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตครอบครัวคนรัก ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองหยิบจับอะไรเป็นเงินแสนเงินล้านปลดหนี้หมดสินดูแลรักษาสุขภาพนะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมในคลิปวิดีโอของหมอนิ่มแต่ละคลิป และหมอนิ่มขอกราบไว้ณที่นี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ลูกดวงของหมอนิ่มทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินทางสัญจร โดยราบรื่นไม่มีอุบัติเหตุไม่มีภัยอันตรายต่างๆนะคะ คุณพระคุ้มครองนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย ร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ